โอเคครับทุกคนก็ มาครับผมคลิปนี้จะมาทำการแลกเปลี่ยนโดยใช้บวก8นะทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคลิปนี้ก็แลกเปลี่ยนมาใหม่นะทุกคนก็จะลองแลกเป็น VIP แล้วก็พรีเมียมดูนะตอนนี้ซื้อบวก8มาตัวหนึ่งนะไม่ใช่ซื้อดิมีอยู่แล้วแล้วก็ซื้อบวก7มาตัวหนึ่งมาลองตีขึ้นบวก8ดูนะไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะอีโวอินครับผมตัวละ 900M นะผมซื้อมาเดี๋ยวมาลองตีดูครับว่าจะติดหรือเปล่านะถ้าติดก็ไปแลกต่อแค่นั้นครับผมไม่มีอะไรมากครับ นี่ซื้ออลงอะไรเอ้า ราคา 5,000 ล้านเลยเหรอนึกว่า 2,000 ล้านเฮ้ยดูราคาผิดนะเนี่ย โอ้ย what the fuck โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวตีให้เด็กมันดูฮะตีให้เด็กมันดูไป ตีให้เด็กมันดู เมื่อกี้ก็ตีอ่ะมาสุคิดติดไปแล้วนะไอ้แย่แตก เมื่อกี้ตีมาสุคิดนะไอดีหลักติดนะครับมาสุคิดปี19หรือ18นี่แหละจำไม่ได้ปี18ไลท์หรือ19ไลท์นี่ตีติดเฉยนะครับมาสุคิดนะน่าจะแขวนสตาร์ทไปแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะกลายเป็น limited แน่นอนครับถ้าใครอยากได้สนใจผมขึ้นรูปให้ครับ นี่ครับรูปนี้ครับที่ผมตีติดเมื่อกี้เลยครับเป็น ID หลักส่วน ID นี้เป็น ID รองนะ ถ้าใครอยากได้ก็ต่ำนอกสูงนอกก็ทักมานะครับ โอเคมาเดี๋ยวลองเอาบวก8แลกดูนะทุกคนครั้งแรกเลยครับผม 1,700M นะ 1,998 ล้านนะใช้บวก8แลกเลยนะทุกคนลองดูครับผมเผื่อได้ตำนานเผื่อตำนานมาครับนี่เป็น trick ใหม่เราต้องค้นคว้า trick ไปเรื่อยๆครับทุกคนนะไม่เกิน2,000 ล้านมาถ้ามี PC ก็ดีนะ PC จะบวกอีก1เป็น5ชิ้นเลยนะเวลาเปิด5ช่อง อันนี้ได้แค่4ครับทุกคน TB มาอีกแล้ว TB 800 ล้าน โอ้โหแลกไป 2,000 ล้านเลยนะเพื่อนซองแฮมตันไป 800M ครับไม่อันนี้รู้สึกว่าไม่คุ้มเลยนะ ถ้าเอาเงินนี้รู้สึกว่าจับไม่คุ้มนะทุกคน ถ้าเอาเกป้าไปน่าจะตีต่อได้อะเอาเงินแล้วกัน 2,000M สรุปนะครับเราขาดไปประมาณ 1,200 นะประมาณ 1,200 นะ ขาดทุนไป 1,200 นะทุกคนอ่ะไม่เป็นไร มาลองแลกต่อครับคราวนี้ใช้ตัวบั๊กนะครับตัวนี้ซื้อมา 300M นะเฮ้ยซื้อมา 200M เรามาตีขึ้นบวก5ครับ แล้วก็ลูคัสกอเรล่าก็เหมือนกันครับเอามาตีขึ้นบวก5ลองดูงบน่าจะไม่เกิน 500M อ่ะทั้งหมดนี่อ่ะ เท่าที่ตีขึ้นนะแต่แรกนี้ 1,800 ครับดูนะครับผม VIP เอ้ย ลิเวอร์พูล Ambassador ครับผมทำไมไม่มาเชลซีวะ <laughs> เชลซีเป็นปีใหม่เนาะเพิ่งมาไม่น่ามาหรอกนะครับตุ๊กชอครับ 800M ตัวนี้น่าจะขายได้นะทุกคน แต่บวก2ไม่รู้จะขาย 800M ครับได้เงิน 800M ตลอดเลยทุกคน นานี้ 900 ครับ เอียนลัสครับผมทุกคน 800M ถ้าเลือกนะให้เลือกนะเงินคุ้มสุดครับตอนนี้ 1,800 อ่ะตอนนี้ขาดทุนไปไม่ขาดดิเพราะว่าทุนก็น่าจะประมาณลงทุนไปแค่ 500M นะสำหรับเมื่อกี้นะก็สรุปก็ได้กำไรมา 300M นะทุกคนไม่มีอะไรไม่มีบวก8แล้วไม่มีบวก7บวก8แล้วโอเค 1,994 ล้านครับผมทุกคนมา 1,900 ถ้าเงินเอ้ยอันนี้เป็นพรีเมียมนะไม่ใช่ธรรมดา ถ้าเงินมาอีก 800M อีกนี่กูงงเลยนะ <laughs> โอ้โห อ่ะลองดูครับ ถ้าเงินมาอีกนี่อะไรครับเนี่ยเลย NHD คือมันม่วงหมดเลยนะทุกคน ม่วงหมดเลยนะ อันนี้จะแลกได้3ครั้งต่อวันนะ ส่วน VP เนี่ยจะแลกได้แค่2ครั้งต่อวันนะทุกคน COC ก่อนแล้วกันบวก7ครับ เฮ้ย บวก7นะ ทำไมไม่มาบวก8เลยวะ บวก8ตัวละกี่ประมาณ 1,300 1,400 ก็ไม่น่าเกลียดนะ ถ้าบวก8มาไอ้เหี้ยบวก7มา อาร์เซนอลครับบวก6ครับผมดาวิดหลุย ลิเวอร์พูลบวก7อีกแล้ว เฮ้ยฟิลิปว่ะ บวก7 2ตัวเลยว่ะเลือกไม่ถูกเลยทุกคน ผมขอเลือกเป็นฟิลิปแล้วกันนะ น่าจะขายได้นะตัวนี้เดี๋ยวลองเอาไปตีบวก8ดูถ้าตีติดก็น่าจะขายได้นะครับขายได้แน่นอนเด็กลิเวอร์พูลต้องอยากได้นะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งครับนี่ฮะโอ้โหมีตั้งซื้อด้วยนะขายต่ำนอกสูงนอกน่าจะได้อยู่นะทุกคนมีใครดักอยู่1คนด้วยนะครับ แล้วมีขาย ดักบวก7ไว้นะครับแต่เราไม่ขายครับนะครับเราไม่ขายเราจะตีบวก8ครับผมมาพูดถึงก็ตีเลยนะครับออดิโอโซล่าไม่น่าจะแลกได้นะเดี๋ยวค่อยตีทีหลังนะครับไม่เป็นตัวล่อก่อนแล้วกันเอาออดิโอโซล่าเป็นตัวล่อก่อนแล้วกันตัวนี้ไม่น่าจะแลกได้นะเพราะว่ามันเกิน 2,000M นะทุกคนตีทิ้งครับตีให้เหลือสักบวก4นะบวก4น่าจะได้อยู่อ้าวไอสัตว์บวก3ยังแตก บวก3แตกรอบที่2ครับทุกคนนี่กูจะได้ไปต่อไหมเนี่ยไอ้เหี้ยบวก3แตก2รอบติดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาจัดบวก8กันเลยครับทุกคนกองหลังดาวรุ่งลิเวอร์พูลครับผมฟิลิปครับอ่ะลองดูครับว่าจะติดหรือเปล่านะมูลค่า 1,990M น่าจะขายสูงนอกต่ำนอกได้นะตัวนี้ อ่ะมาดูกันว่าจะติดหรือเปล่านะอย่าเพิ่งพูดอะไรมากมายเลย <laughs> นะครับมาบวก8ตัวที่2ของคลิปนี้ครับผมสรุปนี่เป็นคอนเทนต์ แลกเปลี่ยนหรือคอนเทนต์ตีบวก8เนาะเนี่ย <laughs> โอ้โห ไปโอ้โหเหลือบวก4โอเคมาเหมือนมาพังทีมเลยนะไอดีนี้ไปให้สุดครับเอาให้สุดครับเอาให้สุดอันนี้แลกได้แค่3ครั้งนะอันนี้น่าจะเป็นครั้งที่2นะทุกคนไป 1,933 ล้านครับเมื่อกี้ได้บวก7มาตีบวกช้อปปี้อะไรตอนนี้เมื่อกี้ได้บวก7มาตีบวก8ไปแล้วนะ สีม่วง ม่วงทุกครั้งเลยนะทุกคน อ่ะทีก่อนแล้วกัน ลุกชอครับตัวนี้แลกต่อได้แน่นอนครับทุกคน ขายก็ได้แลกก็ได้นะ TR ไป บวก7อีกแล้ว อีโคเน่ใช่ไหมถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะทุกคน NG ไป บวก5ปูลิซิส 900M ฮะทุกคน อาร์เซนอลครับบวก4อาบูเมยังครับจะต้องตีบวก8แล้วอ่ะ มา เหมือนแลกเปลี่ยน ได้ชื่อคลิปแล้วแลกเปลี่ยนเอาบวก7เพื่อมาตีบวก8นะครับ มาอีโคเน่ครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะทุกคนตัวนี้น่าจะอ่าน แบบนี้หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนมา โคเน่อะไรไม่รู้อะตอนนี้ไปก่อนนะครับ 2,000 ล้านเหมือนเดิมครับ ไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่านะในตลาดอะ8ตัวที่3ของคลิปครับผมสรุปคอนเทนต์อะไรวะเนี่ย <laughs> สรุปคอนเทนต์ตีบวกหรือคอนเทนต์แลกเปลี่ยนครับเนี่ยทุกคน ไป บวก7บวก8แตกไปครับแตกไปอีกแล้วครับ บวก8 3ตัวไม่ติดเลยอ่ะทุกคนมา ลุ้นกันอีกครับผมครั้งสุดท้ายนะทุกคนถ้าได้บวก7มาอีกก็จัดบวก8ต่อดีครับรออะไร <laughs> รออะไรล่ะแต่ครั้งนี้น่าจะน้อยนะ 1,700 ครับผมหลุดไป 200M นะปั๊บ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  ม่วงหมดอีกแล้วครับทุกคนไป บวก6ครับราคาบัคครับผมตัวนี้ อันซุงไป ปาร์ค860ล้านเลยเหรอ แพงไปเป้า เทียนี่ฮะโอ้โหราคาบัคปั๊บเฟรดครับผมเด็กเป็ด ตัวไหนดีฮะทุกคนตัวไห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 น ปาร์คขายได้ป่าวะปาร์คน่าจะขายได้นะเดี๋ยวดูก่อนครับ เผื่อเอาปาร์คไปขายแล้วซื้อบวก8มาแลกเอ้ยมันหมดแล้วว่ะมันต้องไปให้สุดดิคลิปนี้ต้องไปให้สุดครับทุกคนปาร์คไม่มีคนดักเลยนะไม่มีคนดักซื้อเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาแลกต่อครับเดี๋ยวซื้อบวก8ดีกว่าหาซื้อบวก8เดี๋ยวผมขอเวลาไปหาซื้อบวก8มาแลกต่อดีกว่าครับโอเคครับทุกคนมาได้บวก8มาแล้วนะ1ตัวนะทุกคน ตัวเดียวเลยนะตัวละ 1,600M นะทุกคนมา เดี๋ยวแลกต่ออันนี้เป็นแลกธรรมดาแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะก็ต้อง กดไลค์ครับกดไลค์กดไลค์กดไลค์ ถ้าได้บวก8แจกครับผมไอดีนี้แจกเลยครับขอไลค์สัก10ไลค์แล้วกันชอบช่วงนี้ยอดตกครับผม ช่วงนี้ยอดตกครับขอไลค์สัก10ไลค์นะถ้าถึง10ไลค์ผมแจกเลยอ่ะขอแค่นี้10ไลค์ครับได้หรือเปล่านะไม่รู้ถ้าไม่ได้ไม่แจกนะแค่นั้นแหละ ไม่รู้จะมีใครเอาหรือเปล่านะทีมก็จะพังแล้วเนี่ย อ่ะโกโลวินบวก8ครับบาย ทีมอะไร โอ้แต่ละทีมครับ อาร์เมเนียอะไรวะเนี่ยอาราเบส300ล้าน วอต500ล้านครับเงินล้วนๆครับป๊อกบาครับป๊อกบาน่าจะขายได้นะแต่ถ้าจะเลือกป๊อกบาเลือกเงินดีกว่าครับ เลสเตอร์ครับเปเรล่าครับตัวบั๊กอ่ะเลือกเงินแล้วกันไปจบครับหมดแล้วครับผมไอดีนี้โอ้โหเรียบร้อยครับพังไปตามๆกันครับผมสำหรับฟิออเรนติน่านะแต่จริงๆถ้าเหลือเอาไปขายก็เหลือเยอะแหละนะครับ ถามว่าแลกต่อได้ไหมก็แลกต่อได้นะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะได้อยู่นะเอ้ยเมื่อกี้ เหลือปาร์คนี่หว่า เหลือปาร์คครับเหลือปาร์คไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้แจกคนดูดีกว่านะครับเหลือปาร์คอีก1ตัวนะทุกคน ถ้าแลกนะตอนนี้มันแลกได้อีก1ครั้งนะ 1,200M เลยนะทุกคน ไม่เป็นไร นะครับเอาไว้แจกคนดูดีกว่านะครับสำหรับไอดีนี้นะก็มีปาร์คแล้วก็มีเงิน M ติด 500M นะขอแค่10ไลค์นะทุกคนถ้าถึง10ไลค์ผมแจกเลยถ้าไม่ถึงผมไม่แจกแค่นั้นแหละนะครับไอเทมก็ VP ก็หมดแล้วนะ SVP ก็หมดแล้วนะก็เหลือ23วันนะที่เปิดใช้นะตอนนี้นะทุกคน ก็ประมาณนั้นนะครับผมตามนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากท่านผู้ชมนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้นะครับแจกเลยนะครับ ID นี้ถ้าครบ10ไลค์นะขอแค่10ไลค์เท่านั้นนะครับถ้าไม่ถึงก็ไม่แจกครับ ID นี้ก็ผมจะเอาไปพังทีมต่อผมจะไปแลกเปลี่ยนเล่นๆต่อนะถ้าถึง10ไลค์ผมจะแจกผมจะพิมพ์แจกที่ใต้คอมเมนต์เลยแล้วกันนะครับถ้าถึง10ไลค์เมื่อไหร่นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ